เอาจริงๆพี่ไม่ได้มารับแบบนี้เลยโน่นหน้าที่พี่คือรับรถอยู่ข้างหน้าน่ะ
คนมาต้องสั่งอะไรอ่ะ
ต้องโดนตีนต้องโดนตีน
โดนตีน
สั่งไปทานที่โต๊ะได้เลยนะครับ
มันไม่เผ็ด
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับ นี่นะคือรายการ
อร่อยเด็ดเข็ดดอย
เฮ้ย
แหมเห็นเลย เออลิ้นพัน จะเป็นอร่อยเด็ดเข็ดดอยที่เราจะขี่มอไซค์
โอ้ยเพราะว่าเราอยากขี่มอเตอร์ไซค์มาก
ไม่ใช่รถมันเต็มมากรถมันเต็มมาก
คือตอนนี้เนี่ยนะทุกคนเนี่ยได้ออกเดินทางไปที่ต่างจังหวัดกัน เหลือรถ เอ บี เอ็ม ให้เราคันหนึ่งมีกันอยู่ห้าคนทำเป็นทิ้งกระเป๋ากันไว้ที่นี่เฉยเลย
กระเป๋าเต็มรถไม่จะต้องขี่มอไซค์เพื่อไปทำอร่อยเด็ดเข็ดดอย
นอกเหนือจากจะเป็นร้านที่ดังแล้ว คนดังเข้ามาเปิดด้วยเออ
พี่เจี๊ยบเชิญยิ้ม
เออ
พี่เจี๊ยบเนี่ยเขามาเปิดร้านนะเป็นร้านแบบก๋วยเตี๋ยวขายของทอดอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่
ร้านชื่อก๋วยเตี๋ยวส้นตีนนะครับ
เตี๋ยวเต็มตีน
อ๋อเตี๋ยวเต็มตีน
เดี๋ยวไปดูไปดู
ไปดูอะไร
ว่าจะเด็ด
หรือจะดอย
จอดรถแล้วเหรอ
จอดรถแล้วมาจอดมาจอดอีกบ้านหนึ่งเพราะว่าที่จอดข้างหน้ามันเต็ม
เต็มจริงคนเยอะ
โคตรเยอะเลย
เยอะมากนี่แหละเห็นไหมผลของการขี่มอเตอร์ไซค์ครับ เราจะมาถึงเร็วกว่าเพื่อน
แต่เราจะร้อนกว่าเพื่อน
แต่จะบอกว่าบรรยากาศร้านคือดีมาก เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเย็น
ใช้คำว่าล่มลื่นคือที่พี่เจี๊ยบสูตรของพี่เจี๊ยบเลยอ่ะคือก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่
แล้วอย่างอื่นๆ เช่น
อย่างอื่นๆ อันนี้ก็จะมีขนมถ้วย
ขนมถ้วย
เป็นร้านของญาติพี่น้อง
ร้อนร้อน
ฝูงทำวันต่อวันหรือว่าจะกินเป็น
ลอดช่องอ่ะเดี๋ยวชิมดิดูดิว่าลอดช่องเด็ดหรือดอย มันมีหลายอาหารมากเลยนะหลายอาหารมากแต่วันนี้บอกเลยว่ารีวิวแบบแท้จริงนะ คือไม่อร่อย
อร่อยมาก
จริงเหรอ พี่กายจะชอบไหม
แต่มันหวานแต่มันอร่อยมากมันคือหอมน้ำกะทิหรือนมหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
กินแล้วสดชื่น
เฮ้ยลอดช่องเขาเหนียวด้วย
เหนียวหนึบหนึบ
เหมือนลอดช่องสิงคโปร์อ่ะ
พี่กายทำไมเธอไม่กินของตัวเองอ่ะ
น้ำน้ำผึ้ง
เออ
น้ำผึ้งดีมาก
เขาเป็นเหมือนแบบลอดช่องใช่ไหมใส่เอ่อเม็ดแมงลัก
ไม่ใช่น้ำผึ้ง
เป็นคาราเมล
เหมือน คาราเมลน้ำตาลอะไรสักอย่างอ่ะพี่ชอบของหวานไหมครับพี่
เอ้า
พี่ชอบของ
คุณฮารุเหมือนในคลิปอวบ
อวบอ๋อพี่ลองลอดช่องนะลอดช่องดีมาก พี่เดี๋ยวขอขอเมนูหน่อยพี่
เมนูใช่ไหมฮะเดี๋ยว
เมนูครับพี่
เดี๋ยวพี่จัดให้เลยมันเป็นเมนูแบบว่าขาวดำเล็กๆนะมันไม่ได้เป็นภาพสวยๆนะจินตนาการเอาเองก็แล้วกันว่ามันอร่อยแต่ของพี่อร่อยอยู่แล้วล่ะพี่เลยไม่มีรูปโชว์
แน่ใจเพราะถ้ามันไม่เด็ดมันจะดอยนะพี่
เอานะยังไงก็เด็ดนะไอ้ดอย
ถ้าถ้าผมดอยใส่พี่พี่จะว่าอะไรผมไหมล่ะ
ไม่รังเกียจอยู่แล้วไม่มีปัญหาถิ่นพี่ถิ่นพี่
ไม่นะ
จบตรงนี้
ก็คือขี่ขี่รถผ่านตรงนี้ไม่ได้แล้วแน่นอน
ไม่มีไม่มี ได้ผ่านได้แต่อาจจะไม่ใช่คันนี้
เออ
เดี๋ยวเรารอดูเมนูนะว่าเมนูเขามีอะไรบ้างแต่เมื่อกี้ไปเดินดูมาแล้วที่ได้มาก็คืออันนี้แหละอย่างที่บอกไปเนาะขนมถ้วยกับรสช่อง
โอ้เมนู
ลูกชิ้นปิ้ง
พี่บอกว่าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ตัดแล้วไปจริงๆเป็นแบบบ้านๆเลยอ่ะวิธีก๋วยเตี๋ยวมันต้องกินอย่างนี้แหละ
โอ้ยเมนู เมนู เอาตรงเอา พี่วันละเป็นหมื่นชามพี่ทำเมนูให้เขาแค่นี้เหรอ
ใช่ครับเอาจริงๆพี่ไม่ได้มารับแบบนี้เลยโน่นหน้าที่พี่คือรับรถอยู่ข้างหน้าหนึ่ง
แก
คนมาต้องสั่งอะไรอ่ะ
ต้องโดนตีนต้องโดนตีนมาถึงแล้วคุณต้องโดนตีนถ้าโดนตีนกลับไปคุณต้องคิดถึงตีน
ต้องโดนเอง สบายใจ
ถูกต้อง
เออเออ
มีตีนปลาร้าด้วยเหรอ
ต้องโดนตีน ตีนปลาร้าหนัวอันนี้สุดยอดมาก
เฮ้ย
คืออะไร
เป็นตีนของเรานี่แหละแต่คลุกด้วยน้ำยำราดด้วยน้ำปลาร้าชั้นดีแซ่บ
เออ อ้าว ต้องจัด
จริงอ่าซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่เคยซดไหม
โอ้ยผมกินซุปเปอร์มาเยอะนะพี่
อ่าฮะ
ไม่จัดจานนี่ดอยแน่นอน
ไม่ต้องเสแสร้งดอยก็ดอยเด็ดก็เด็ดบอกกันเลย
แน่นะ
นะฮะ
ผมพูดดักไว้ก่อนแล้วนะ
คืออาชีพเดียวกันก็ไม่ไว้หน้ากัน
รายการเลยจะเรียกมีกายรัชชานนท์เปล่าไม่ถ้ามีผมไม่ไปอย่างนี้ไม่เอานะ
ครับ อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องมานะ จริงๆพี่ไม่รู้อันนี้ร้านพี่พี่รับผิดชอบตรงนี้นะส่วนเมนูอื่นแล้วมันจะเด็ดดอยมึงก็ไปคุยกันเอง
อ่า คือตรงเนี้ยอาจจะดอยแต่ที่อื่นน่ะเด็ดแน่
ใช่ ถ้าอย่างนั้นจะเอาเขามาทำไมเล่า
เอ้าก็ให้มันเด็ดไง
เออเอามาให้เขาเด็ดไงเกิดของเราดอยมันจะพอจะกบเกลื่อนกันได้
เออ เออ
เดี๋ยวเราจะเดินช้อปปิ้งนะลองดูว่ามีอะไรบ้างนะจานหลักเราได้แล้วคือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแต่อันนี้เห็นถุงหมูอันนี้ขายลูกชิ้นจริงเหรอจ๊ะ
ครับผม
ขายยังไงคะ ชุดละห้าสิบบาทหนูเอาชุดหนึ่งเรามางานวัดป้าเอาดีๆ มีปอเปี๊ยะมีหมูสะเต๊ะอันนี้
อันนี้ของพี่ส้มเช้สามชาติค่ะจริงๆแล้วที่สุโขทัยเขาเรียกปลาเห็ดค่ะ
ปลา ปลาเห็ดอ๋อปลาเห็ดใส่น้ำส้มเอาจริงๆคือสมมติมาใช่ไหมเราไม่ได้กินแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไงเราได้กินอย่างอื่นก็ตุ๊กติ๊กกระจ๊อกไง
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
หนูสั่งทุกอย่างที่เขามีอยู่ตรงซุ้มตรงนั้นนี่หนูยังไม่ได้สั่งปอเปี๊ยะ
จริง feel feeling เหมือนไปงานวัดอะ
อ่ะบอกแล้ว
จริง feeling เหมือนไปงานวัดแล้วแบบเราก็ซื้อซื้อจากร้านนั้นร้านนี้ร้านนู้นมากินอ่ะ
วัดงานกาชาดสังสรรค์ ลูกชิ้นอันเนี้ยคุณลุงขายอยู่ชุดเนี้ยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือไม้ละสิบบาท
เขาจะส่งให้ยาเซ็กมาให้ดู
อืม
เอาดี
อร่อย เป็นลูกชิ้นหมูไม่ใช่ลูกชิ้นหมูเอ็นนะไม่มีกรุบๆแต่น้ำจิ้มเขาอร่อย ดี
น้ำจิ้มดีน้ำจิ้ม
อร่อย
อืมน้ำจิ้มเผ็ดพริกพริกหอมน้ำจิ้มเขาดี
ถ้าถามว่า มัน เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆแล้วก็พอกินลูกชิ้นอ่ะมันเค็มๆมันคงไม่ใช่
อืม
the best ของลูกชิ้นหมูแต่ อร่อย
อันเนี้ยเด้งเด้ง
ใส่แป้ง
แต่ว่าไม่ไม่ได้แน่นมากมีไม่พริกไทย
อร่อย ไม่พริกไทยเลย
ไม่ไม่พริกไทยคือลูกชิ้นหมูบางเจ้าที่เราเคยไปอร่อยเด็ดเข็ดดอยมาเนี่ยมันจะพริกไทยอันนี้ไม่พริกไทยผ่านมาตรฐานอร่อยเด็ดเพราะฉะนั้นเมนูนี้เด็ด
อืม หนูให้เด็ด พี่ส้มเช้ง
พี่ส้มเช้งสามช่า
เรียกให้ถูกก่อน
อันนี้ ข้าวมันปลาไก่
ผิด
ทำไม
พี่ส้มเช้งเขาเป็นคนสุโขทัยที่สุโขทัยอ่ะเขาเรียกปลาเห็ด เป็นยังไง
อร่อยยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย feel ไหนรู้ไหม
อืมหนึบมาก
เนี่ย อยุธยามะนาว
อืมอร่อย
คือรสชาติจัดจ้านมากเป็นทอดมัน ที่เป็นแบบบางๆพริกแกงแรงมาก
พริกแกงพริกแกงเยอะ ตุยบอกพี่ส้มเช้งอร่อยค่ะ หนูให้เด็ด
ที่แบบคิดนานๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือกลัวกลัวที่คนที่ดูอยู่ไม่เชื่อ
ไม่เขากลัวว่าเขาจะเข้าใจว่าเราต้องเข้าข้างเองเพราะว่าเป็นพี่ในวงการอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ถ้าจะติมีอยู่ติอยู่เรื่องเดียวแต่มันเป็นเรื่องที่ จะชมด้วยมันบาง
อะไร
คือพอมันบางแล้วมันเหมือนมันแบบมันมีน้อยอ่ะมันยังแบบไม่ได้แบบ
เต็มปากเต็มคำ
มันเต็มปากเต็มคำเลยแต่ที่มันอร่อยก็เพราะว่ามันบางด้วยอ่ะเข้าใจไหม
หนูไปหนูสเต๊ะแล้วนะ
หมูดีหมูนุ่มแต่ ชอบที่มันแบบเผ็ดเผ็ดกว่านี้
ไม่ได้เจือจางด้วยน้ำมันพริกมันเลยเข้มข้นถั่ว อันนี้หมูได้น้ำจิ้มยังไม่ให้นะคะต้องขอโทษด้วยค่ะ
เออ ใช่ขอโทษด้วยครับดอย
โอ้โห
นั่นไง นั่นไง ก็คือที่เราสั่งนั่นแหละแต่ว่าอันนี้คือเขาขายเป็นเซต
และอยากให้ทุกคนดูข้างหน้าเราห้าจานที่อยู่ข้างหน้ารวมกันแล้วมันเป็นเซตนะเขาเรียกว่า Family Set คือมาแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามร้อย
อืม สามร้อยบาทราคาเป็นมิตรอ่ะ
น่ารักอ่ะราคาแบบดีอ่ะตกจานละห้าสิบตกจานละห้าสิบบาทอ่ะ
หกสิบ
หกสิบเออรู้เลยว่าตกเลข เราจะเริ่มกันที่ก๋วยเตี๋ยวก่อนนะเพราะพวกนี้มันคือเหมือนแบบ
เออเพราะว่า อันนี้ปรุง
ปรุงมา
คืออันนี้มีความปรุงอันนี้มีความปรุงอันนี้มีความปรุงฮารุไม่เคยกินทีนส์มาก่อนนะครับ
สามห้าจ้า วันนี้จะลองกินวันนี้จะลองกินเพราะว่า
พี่กายบอกเลยว่าเหมือนปีกหนูกินปีกใช่ไหม
พี่จิ หนูกินปีก
ปีกกับตีนเนี่ยใกล้เคียงกันมากหมายความว่าเวลามันเอาปีกลงอ่ะปีกมันอยู่ใกล้ตีนมาก ปีกเนี่ยมันอยู่ใกล้กันไปดู น่ะเห็นไหมผมบอกแล้วมันอยู่แป๊บอย่างนี้เลย นี่เอาน้ำซุปนะ ต้องฮารุเลยเพราะว่าฮารุเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นประจำ เฮ้ยอร่อย
กินแล้วนะต้องกินอีกรอบหนึ่งอ่ะเอ๊ะเมื่อกี้กินลอดช่องไปเพราะว่ามันเลยหวาน
ใช่ อร่อย คือเอาอย่างนี้คือรสช่องมันต้องหวานกว่าอันนี้มันต้องทำให้อันนี้ไม่หวานเข้าใจป่ะ
อ่าเข้าใจน้ำซุปคือแบบ
น้ำซุปคือดีมาก
ลูกต้องชอบอ่ะเอางี้ดีกว่า
น้ำซุปคือดีมากเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ต้องปรุง
ขอน้ำซุปไปนะ แล้วไปทำชาบูกินที่บ้านนะ สามารถทำชาบูกินได้เลยอ่ะ
น้ำซุป หวาน น่องก่อน
เปื่อยหรือไม่ อื้อหือ
อื้อหือ
อืม
โคตรเปื่อย
เปื่อยมาก เปื่อยแต่ไม่เละ
สิ่งที่อยู่ในปากหนูคือกรึบๆอ่ะ มันคือ
กระดูกอ่อนอืม
กระดูกอ่อน ซึ่งสามารถกินได้เลย เพราะว่ามันเปื่อยมาก
มันเปื่อย แต่มันไม่ได้เปื่อยจนเละอ่ะนี่
โอ้ยพี่กายมันมีน่องเดียวอ่ะ มันมีน่องเดียวอ่ะ
เตี๋ยวเต็มตีนไม่ใช่เตี๋ยวเตี๋ยวเต็มน่อง ดู
ไก่ตัวนี้น่าจะขยันไก่ตัวนี้น่าจะขยันมาก อู้ อูมากจริงไก่อูมาก
ตอนนี้กำลังกลัวอะไรรู้ไหม มันนุ่มเกินจน กลัวกลืนกระดูกลงไปด้วย
อร่อยไหม
อร่อยมากแล้วน้ำซุปมันเข้าไปอยู่ข้างในแบบ ข้างในเส้นเลือดเลยอ่ะ
ตุ๋นถึงอะนะ
อุ้ยจะขาดแล้วจะขาดแล้วเร็วเร็วเร็ว
อืม
อร่อยไหม เนี่ยเธอกลัวมาทั้งชีวิตเนี่ยเธอเพิ่งรู้เหรอว่าตีนไก่เนี่ยคือของดีดูดิ
เออ เปื่อยมาก ไม่ต้องใช้ความพยายามในการนั่งแทะซอก
ไม่ ไม่มีไม่มี
ตีนไก่ มันคือคำว่าพอดีของแบบ ไม่เปื่อยเกินไป
โทษนะ ตีนหมดแล้ว
อุ๊ยอร่อยมาก เด็ด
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 เด็ดของจริงครับ
อันนี้หนูอยากลองต่อไปคืออันนี้
ซุปเปอร์
เออ กลิ่นเปรี้ยวมาก กลิ่นต้องน่ายู่แล้ว
และ
อู้ โอ้ มันไม่เผ็ด
อืม
แล้วว่ายู่มะนาวเปรี้ยว นี่คือซุปเปอร์ของจริง
มันคือน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนั้นน่ะ
กลิ่นตุ๋นน่ะกลิ่นตุ๋นน่ะ
เอามาแบบ
ยำอ่ะ
ยำให้มันได้แบบรสชาติแบบเนี้ย แล้วมะนาวแท้อะนี่เป็นซุปเปอร์อันดับต้นๆเลยนะเนี่ยอยากรู้ว่ามันเข้าไปข้างในโอ้โหแล้วดูดิ ทุกคน
อุ้ย
น้ำซุปอันเนี้ยมันเข้าเข้าไปในคอลลาเจน เห็นปะ อันนี้อ่ะ
อ
สำหรับพี่กายคือื
ม
เด็ดมากเด็ดกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก
อืม
มันเข้าไปอยู่ข้างใน
หนูว่าเขาไม่ได้ปรุงจานต่อจาน หนูว่ามีความเป็นไปได้ว่าไม่ได้ปรุงจานต่อจาน
พี่กายว่าเขาปรุงน้ำซุปใหญ่ๆเอาไว้
แล้วค่อยมาใส่พวกแบบ
แล้วก็มาเอามาใส่ผักอีกทีนึง
ผักเผือก ที่เดาแบบเนี้ย เพราะว่า น้ำอ่ะมันเข้าไปอยู่ในตีน ซึ่งถ้าเอามาผสมแบบทีหลังลวกๆอ่ะ
มันอาจจะไม่ เข้าไปใน
มันจะเข้าไปไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ
อันนี้คือเด็ด
เด็ด
แล้วที่สำคัญซื้อในเซตแบบนี้อันนี้เหลือหกสิบบาทคุณพระ
มาต่อคนนี้อันนี้อยากกินมาก
อันนี้คือยำใส่ปลาร้ามีบะหมี่มาให้ด้วยอ่ะแปลกเนาะ
บะหมี่ ยำใส่บะหมี่อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ใส่ปลาร้าด้วยนะ นัวไหม
อืม อืม
คือยังไง
นัว
ว่ามา
คือยำตีนไก่ใส่ปลาร้า
อืม
แต่ ยำ
ยำอร่อย
มันคือยำเธอกินเป็น
แต่ปลาร้าคือนัวเลย
อร่อยมาก
เนี่ยใส่ปลาร้าเข้ามา
ดีมากเลยอ่ะ
ดีมากเนี่ย อืม
เข้าไปอยู่ข้างในเหรอ
ปลาร้าเข้าไปอยู่ในตีน น้ำยำของเขาอ่ะที่มันมีปลาร้ามันซึมเข้าไปในน่องเอ้ยในในตีนไก่ทำให้ตีนไก่อ่ะมันนัว หอมมาก
สำหรับตีนไก่ lover เลยนะร้านเนี้ย
อืม
ดีมากเลยอ่ะ
อันนี้มานะใครกินปลาร้าคือต้องสั่งไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินอันเนี้ยอ่ะ
แล้วคือหนูไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนนะยำตีนไก่เอยโอเคยำตีนไก่ใส่ปลาร้าแล้วมีบะหมี่อ่ะ
แปลก
แปลก อร่อยเด็ด เตี๋ยวเต็มเต็มตีนเนี่ยยังไม่มีอะไรเด็ดดอยเลยอ่ะแล้วนี่เราไม่ได้พูดเพราะว่าเขาคือพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะไม่ใช่เป็นรุ่นพี่ในวงการแล้วเราจะแบบ
ตีนไก่พี่เจี๊ยบนี่คือ เออ อืม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เกรงใจนะไม่มี
ไม่เกรงใจเพราะว่าเมื่อกี้เราขออนุญาตพี่เขาไปแล้วว่าแบบถ้ามันไม่ได้จริงๆหนูขอดอยแต่อันนี้มันไม่รู้จะให้ดอยยังไง
อ่ะ มีอันนี้แหละ ดอย
บ้าเนี่ยก็ตีนเดียวก๋วยเตี๋ยวอะ
ของก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันยังจุ่มอยู่ข้างในนี้มันดูดน้ำเข้ามา
อืม
ไอ้นี่มันแบบแห้งๆนึกออกไหม
ไม่ชาม
มันไม่ฉ่ำ
สรุปว่าตั้งแต่กินมาทั้งหมดทั้งมวลของร้านเตี๋ยวเต็มตีน
ใช่
ครับผมเมื่อกี้ก่อนเข้าร้านพี่คือร้านอะไรนะที่คุยกันสองคน
เตี๋ยวส้นตีน
เตี๋ยวส้นตีน เปลี่ยนชื่อร้านเราแล้ว
ถึง ถึง ก็ดีแล้วอันนี้เอาออกเอา on air เดี๋ยวพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบนะฮะต่อไปเขาจะมาไอ้เจี๊ยบหน้าส้นตีน
แน่น่าจะ on air ใช่
มาแล้ว
<laughs> แต่บอกได้เลยว่าตีนที่นี่คือดีอันนี้ไม่ได้อวยเพราะรู้จักกันนะ
อ่า
หนูไม่เคยกินตีนนะพี่เจี๊ยบ
ครับ
ไม่เคยกินนี่ครั้งแรกในชีวิตที่กินตีนวันนี้เลย
นะนะติด
แม่พี่อร่อยมากสุดยอด
เอออ่ะ
ครับ
หนูหนูให้เด็ก
ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ยินดีครับยินดี
ขอบคุณจ้าขอบคุณ
อุตส่าห์ให้เรามา
ครับ
จ้า
อร่อยเด็ดเข็ดดอยนะก็ฝากมากันด้วยนะครับอยู่เอ่อรังสิตคลองสี่ใช่ไหมพี่
ครับผมง่ายๆก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตจับไมค์จากปากซอยเข้ามาหนึ่งกิโลครึ่งพอดีเป๊ะอยู่ซ้ายมือเลย
ขอให้ขายดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
อ่ะ ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้อร่อยเด็ดเข็ดด๋อยไปก่อนนะจ๊ะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันนะและอยากให้พวกเราไปร้านไหนหรือย่านไหน หรือช่วงนี้ร้านไหนที่มันเป็นกระแสช่วยบอกหน่อยเพราะพวกเราเนี่ยนะไม่ค่อย in trend เท่าไหร่
อืม
ไม่รู้ว่าจะไปรีวิวร้านไหนที่มันเป็นกระแสหรืออยากให้เราไปพิสูจน์จริงๆด้วยลิ้นเราสองคนนะว่ามันเด็ด
หรือว่ามันดอยแต่สำหรับร้านนี้นะอย่าดราม่าเพราะว่าอันเนี้ยพูดตรงๆเลยจากใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อะไร
อะไรดอยคือดอยอย่างเช่นอันเนี้ยเด็ดโคตร อันเนี้ยโคตรเด็ด อันเนี้ยเด็ด อันเนี้ยสำหรับพี่กาย ดอย ส่วนที่เหลือก็มีทั้งเด็ดทั้งดอยผสมกันไปแต่มันก็เป็น
เออ
เฮลิคอปเตอร์ที่บินผ่าน มันก็เป็นแบบนี้ เอาอีกแล้ว
อ่ะไปก่อนบายบาย
กินตีนครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหจริงครั้งแรก ขนลุกอยู่แต่ดีกว่าที่คิด นะดีกว่าที่คิดเพราะว่าภาพในหัวคือตีนแบบมีเล็บแล้วก็ดำๆนิดนึงแล้วไก่แบบวิ่ง
ดี อร่อย ไม่ไม่
จินตนาการเก่ง
จินตนาการเก่งใช่
ต่อไปกินอีกไหม
กลับไปกินน่องดีกว่า